ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับไอซ์ icepadie เลยนะคะ วันนี้ไอซ์จะมารีวิวสบู่ให้ดูกันค่ะ
เป็นสบู่ที่อยู่ในห้องน้ำของไอตอนนี้เลยนะคะกำลังใช้อยู่อาบน้ำทุกวันดมกลิ่นตัวตอนนี้เนี่ยก็ได้กลิ่นเป็นกลิ่นนี้เลยนะคะ นั่นก็คือชะดา
นี่เลยนะคะ เป็นสบู่อาบน้ำยี่ห้อ ing orn นั่นเอง สวยจริง ing orn นะคะ เคยได้ยินคำนี้กันหรือเปล่า ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสวยจริงกับ ing orn ไอจะมารีวิวให้ดูกันนะคะว่าความรู้สึกที่ได้ใช้สบู่ของ ing orn เนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง ต้องบอกกันเลยว่าไอได้ดูภาพยนตร์โฆษณาแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมีความขัดกันนึกออกมา คือพูดถึง ing orn แล้วจะนึกถึงแบบมีความไทย แต่ว่าโฆษณาคือเขาทำให้ดูแบบ international มากๆ คือดูอินเตอร์แล้วก็ดูแบบ trendy คือน่าใช้มากๆนะคะ ไอก็เลยแบบเฮ้ยน่าสนใจแล้วก็พอซื้อมาลองแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเป็นครีมอาบน้ำที่แบบเฮ้ยเก๋เลยนะคะ คือต้องบอกว่าอย่างแรกที่ไอชอบมันก็คือว่ากลิ่นมันหอมมาก หอมมากจริงๆอ่ะไม่รู้จะพูดยังไง คือไอรู้สึกว่ากลิ่นมันหอมมาก แล้วอันนี้นะคะ สูตรนี้คือเป็นสูตรที่กำลังใช้อยู่ที่บ้านเลย เป็นสูตรที่ชื่อว่าน้ำนมจมูกข้าว กลิ่นนี้เนี่ยหอมเป็นพิเศษ คือมันมีความแบบน้ำนมน้ำนมอ่ะ คือพอชื่อมันน้ำนมไอก็รู้สึกว่ามันน้ำนมหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ว่ามันมีความแบบ
มีความแบบนมนมอ่ะแบบนึกออกปะความแบบนมนมเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยแบบชอบกลิ่นมันหอมมากๆแบบชอบมากกลิ่นหอมมากจริงๆอะนะ
แล้วก็ความดีงามอีกอย่างก็คือว่าฟองมันเยอะมากค่ะ คือเวลาใช้ที่บ้านเนี่ยไอจะใช้ร่วมกับอันนี้นะคะ เป็นมีความสีเข้ากัน <laughs> จะใช้คู่กับอันนี้ไอก็จะบีบมันอะใส่อันนี้ปุ๊บ แล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้หน่อย แล้วฟองมันจะขึ้นง่ายมากๆ นี่คือจับอยู่ก็ยังเปียกเลยเนี่ย คือฟองมันจะแบบโหแบบล้นทะลักล้นหลามมากๆ แล้วไอชอบมาก คือมันแบบอาบไปแบบอุ๊ยแบบสนุกอะนึกออกปะแบบฟองเยอะมาก แล้วพอล้างออกเนี่ยมันก็จะแบบว่าหายไปเลย คือไม่มีทิ้งความเหนียว นึกออกมาว่ามันจะมีครีมอาบน้ำบางอย่างที่แบบพอล้างปุ๊บเนี่ยมันจะยังคงมีความแบบว่ามีความเคลือบผิวอะซึ่งจริงๆจะว่าดีมันก็ดีนะ
คือถ้าสมมติว่าเราอยู่เมืองหนาวมากๆที่มันแบบอุ้ยผิวแตกระแหกอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างนั้นมันก็ดีแต่คือสำหรับไอซ์ไอรู้สึกชอบที่แบบล้างแล้วออกไปหมดเลยมากกว่าให้มันมีความรู้สึกแบบสะอาดดีเพราะแบบบางทีแบบประเทศไทยเรามันก็อากาศร้อนนึกออกมาแบบเหงื่อไหลใครย้อยไหนจะหน้าฝนฝนตกตัวเหนียวอะไรอย่างเงี้ยอยากจะล้างออกไปให้มันแบบเสือกแบบออกไปให้หมดเลย ซึ่งอันเนี้ยมันรู้สึกแบบสบายผิวมากแล้วมันก็ออกไปได้หมดนะไม่แบบทิ้งความเหนียวไว้บนผิว
และเขาก็มีการผสมผสานการดูแลผิวไว้ข้างใน คือหลักๆไอ้นี่เขาจะมีวิตามิน อี แล้วก็มีวิตามิน บี สอง แล้วก็วิตามิน บี สาม ซึ่งทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นสาร antioxidant ซึ่งก็จะช่วยชะลอการเสื่อมสภาพของเซลล์ผิว พอผิวเรามันแข็งแรงปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่ามันจะช่วยสามารถป้องกันแสงแดดได้ดีมากยิ่งขึ้น
คือเราต้องเริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่แบบขั้นตอนการอาบน้ำเลยก็ว่าได้นะคะคือมันก็มีส่วนผสมบำรุงด้วย
พอใช้ไปปุ๊บเนี่ยเขาก็บอกว่าผิวมันจะเนียนนุ่มชุ่มชื่นกระชับแล้วก็สบายผิว ซึ่งใช่ค่ะพอใช้ปุ๊บมันก็จะแบบเออมีความนุ่มขึ้นแบบนุ่มขึ้นประมาณหนึ่งนะ นิดนึงนิดนึงไม่มากแต่ว่าก็แบบมีความแบบสบายผิวอะเฮ้ยแต่ความเก๋คือเขาบอกว่ามันไม่มีสาร
โซเดียมโลเรตซัลเฟต
เอส แอล เอส อะไรสักอย่างค่ะที่เป็นสารที่ทำให้เกิดฟองเฮ้ยซึ่งมันแบบ
แปลกมากนึกออกป่ะว่า มันฟองเยอะมากมันแบบฟองอาบสนุกมากอะแต่ว่ามันไม่มีสารที่ทำให้เกิดฟอง ไม่รู้เขาทำยังไงอะแต่คือมันดีมากสำหรับไอนะคะแล้วคือล้างออกไปเนี่ยมันไม่รู้สึกตึงๆผิวด้วยมันจะรู้สึกแบบกำลังดีอย่างเงี้ยนะคะ
ถ้าเกิดมาดูตรงที่ขวดของเขานะคะ เขาก็จะมีเขียนว่าผลิตจากสมุนไพร no เอส แอล เอส soy protein moisture lock สูตรสมุนไพรแท้ คือเป็นคนไทยใช้ของไทย เรารู้สึกว่าดีก็จะมาบอกต่อคือแบบอะไรดีไอก็บอกว่าดีค่ะ <laughs> คือมันดีมันดีมันดี อันนี้เป็นขวดที่แบบว่าวางตั้งอยู่ในห้องน้ำของไอตอนนี้เลย อันนี้หยิบออกมานะคะ อีกหนึ่งสูตรก็คืออันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นสมุนไพรแท้เหมือนกัน ซึ่งอันนี้เป็นสูตรมะขาม มะขาม มะขามช่วยให้อะไรคะ ปิ๊งปัง มะขามช่วยให้ผิวขาวนั่นเองค่ะ คืออันนี้ใครๆก็รู้ คือแบบว่า
เป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นภูมิปัญญาไทยตั้งแต่สมัยโบราณว่าเอามะขามมาขัดผิวผิวจะดูขาวกระจ่างใสขึ้น ซึ่งอันนี้เป็นสูตรมะขามก็แน่นอนเลยค่ะว่าเขาจะช่วยให้ผิวกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติ
ก็จะมีพวก เอ เอช เอ วิตามินซี ช่วยปรับสภาพผิวให้ดูกระจ่างใสนั่นเองนะคะ ไม่มีสารเคมีที่ทำให้เกิดฟองเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามันจะกลิ่นของเขาเนี่ยจะมีความเย็น อันนี้ก็กลิ่นหอมเหมือนกัน แต่จะเป็นกลิ่นหอมคนละแบบนะ คืออันนี้เนี่ยไอรู้สึกว่ามันจะเป็นกลิ่นที่มีความไทยมากกว่า แล้วก็มีความเย็นๆ ไอไม่รู้มันเย็นอะไรอะ คือมันแบบ ถ้าถามไอมันรู้สึกเย็นๆ แต่มันไม่ใช่เย็นเหมือนแบบเมนทอลอะไรอย่างเงี้ยนะ มันเป็นความเย็นแบบ เย็นไทยๆอะบอกไม่ถูกอะ
คืออะไรวะเย็นในไทย <laughs> แต่ก็คือเย็นอะ
ใช้ไปเรื่อยๆก็จะทำให้ผิวดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วอันนี้ก็เหมือนกันเลยก็คือว่าอาบไปปุ๊บเนี่ยจะสนุก คือฟองมันจะเยอะมาก แล้วมันก็จะแบบนึกออกมาฟูฟ้าฟูฟ้าอย่างเงี้ยอยู่คนเดียว แต่ว่าถ้าเกิดถามถึงเรื่องกลิ่นอะไอชอบกลิ่นอันนี้มากกว่า เพราะฉะนั้นถ้าให้สรุปว่าชอบอันไหนมากกว่ากันเนี่ยไอว่าไอชอบชอบสีเขียวมากกว่า เพราะว่าเราเป็นคนชอบกลิ่นไง คือเป็นคนจมูกดีเหมือนหมาเลยอะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราอาบน้ำเราต้องการแบบความแบบ
หอมฟินๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยชอบอันนี้แล้วก็แบบอย่างที่บอกว่ามันมีความนมๆอ่ะมันจะแบบมันจะดูละมุนละไมอะค่ะคือชอบอันนี้มากเลย
สำหรับราคานะคะ ราคาก็น่ารักมากๆ อย่างขวดนี้เนี่ยขวดใหญ่มากๆ ห้าร้อยมิลลิลิตรนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นเอง แล้วเขาก็มีขวดเล็กด้วย ขวดเล็กเนี่ยจะอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ราคา หกสิบห้า บาทค่ะ
ไอรู้สึกว่ามันคุ้มค่านะถ้าเกิดว่าใครต้องการความคุ้มอะเพราะว่าเนี่ยอย่างที่บอกว่าฟองมันเยอะใช่ปะปกติอะถ้าเกิดว่าเคียร์ที่มันฟองไม่เยอะเราต้องแบบบีบหลายครั้งปั๊ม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 เพื่อให้มันแบบมีฟองกระจายทั่วตัวใช่ปะแต่อันเนี้ยไอบอกเลยว่าปั๊มฟืดเดียวแค่ฟืดเดียวเท่านั้น ฟองแบบ เยอะมากๆจริงๆใครซื้อ ing orn แล้วฟองไม่เยอะให้มาแบบตบหน้าไอเบาๆได้เลยคือแบบว่ามันฟองเยอะมากจริงๆ
สำหรับใครที่สนใจอยากจะสวยจริงอิงออนแบบตัวหอมอย่างนี้นะคะ ก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ทุกๆที่เลยค่ะ มีหลายที่มากไม่ว่าจะเป็น
บิ๊กซี เดอะมอลล์ บูธ ลอสัน แมคโคร โลตัสอ้อยและอื่นๆอีกมากมายนะคะคือแบบสามารถหาซื้อกันได้ทุกที่เลยจริงๆนะคะก็
ใครที่กำลังสบู่อาบน้ำในห้องน้ำหมด ก็ขอให้ลองไปซื้ออิงออนมาดูนะคะ แล้วคุณจะไม่ผิดหวังนะคะ กับการอาบน้ำที่สนุกมากยิ่งขึ้นนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยไอก็มารีวิวให้ดูกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็เป็นไงสวยจริงอิงออนประมาณนี้นะคะ วันนี้ไอไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า จะมาพูดคุยจะมารีวิวให้ดูกันอย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย